คลิปนี้ก็อยู่กับบนอัวครัวไทบ้านคือเก่าเด้อจ้า นี่ก็สิเป็นภารกิจหลังจากตื่นนอน ก็สิตื่นสวยแหน่จักหน่อยคือเก่าเนาะ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุด ตื่นขึ้นมาแล้วก็หาล้างถ้วยล้างชาม นึ่งข้าวนึ่งน้ำ ซักผ้าซักแพร หากวาดเฮือนกวาดซานพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย เพราะว่าพี่สิงโตเพิ่นไปบ้านยายตั้งแต่มื้อวานแล้วเนาะจ้า ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมเนาะ ปิดประมาณ 2 อาทิตย์นี่ล่ะ สิ้นเดือนเพิ่นก็จั่งสิมา หรือสิให้แม่ไปรับเอาก็บ่จัก จากนั้นก็มาทำการรีดผ้าให้คนน้อย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์คือเก่า ชุดที่ลาวใส่ก็เป็นชุดหม้อห้อมจ้า ระหว่างนี้คนน้อยก็บ่ทันได้ตื่นเนาะ คุณแม่ก็หาเตรียมเสื้อผ้า ระหว่างนี้ก็กินกาแฟไปนำจ้า พ่อใหญ่กึมก็ย่างเข้ามา เฒ่า มื้อนี้เจ้าไปเกี่ยวหญ้าซอยข้อยแหน่เด้อ บ่ได้ไปเฮ็ดหยังหลายดอก ไปเป็นหมู่ข้อยซื่อๆ ว่าซั่น เอ้า ผู้ชายชวน มีอยู่บ่เฮาสิบ่ไป ก็คิดในใจอยู่เด้ เวียกเฮือนก็หลายหลาย เฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้อง ซักผ้าก็ฮอดแต่บ่ทันได้ตากหั้นนะ เพื่อผู้ชายจ้า ไปนำเขาก่อน <laughs> บ่โดนคนน้อยก็ตื่นจ้า ย่าก็มาถ่าฮับพอดีกับพี่ถุงเงินถุงทอง มื้อนี้ก็สิย่าเป็นผู้ส่งไปโรงเรียนเนาะ เพราะว่าแม่สิไปธุระกับพ่อจ้า คุณแม่ก็ได้เตรียมกระปอกกระเป๋าชุดนักหลอดนักเรียนให้เสือน้อย จากนั้นก็ได้มาทำการใส่ชุดเกิบบูทชุดหมอลำข้อยซั้นตั๋วบาดนี้ ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาเกือบๆ 7 โมงแล้วเนาะจ้า พ่อใหญ่กึมลาวก็ไปเอารถประจำตำแหน่งออกมาเรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้ก็ลีลาลีลา ก็จักว่าหาเฮ็ดอิหยังอยู่ก็บ่แล้วง่าย ข้อยก็ระลึกได้อีกคือเก่าว่า ไปเกี่ยวหญ้านี่มันต้องโดนแน่ๆ เลย ข้อยก็เลยย่างไปเลาะป่าบักสีดาคือเก่า ก็ไปได้บักสีดามาหนึ่งหน่วยสองหน่วยคือเก่าพี่น้อง แล้วเหลียวไปพ้อในป่าบักพร้าวแหม ยอดผักบุ้งแหมจ้า งามงาม เดี๋ยวมื้อแลงสิมาเก็บไปลวกกินอยู่ บักสีดาตอนนี้ก็ห่างๆ แล้วเด้อจ้า บ่ค่อยมีหน่วยแล้ว เพราะว่าเก็บไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเนาะ จากนั้นก็ได้ไปหาแต่งกะต่าหมากตั๋วบาดนี้ ก็สิได้หมากลองกอง หมากสีดา แล้วก็ได้น้ำเด้อ หาเทียบเบาหวานขึ้นพี่น้อง บ่ทันโดนพ่อใหญ่กึมก็เอิ้นฮ้อง มาเด้อ มาเด้อ สิไปบ่ สิไปบ่ ไปก่อนละเด้อ ว่าซั่น นี่ล่ะจ้า รถประจำตำแหน่งตุ๊ข่อย เดี๋ยวสิมาเว้าสู่เบิ่งอีกเด้อ ว่าไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง <laughs>